สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เช้านี้มาพบกับครูอ้อยนะคะ ที่เดิมค่ะ ที่ภูเก็ตที่เดิม เดี๋ยวครูให้พวกเราดูว่าตอนนี้ครูกำลังมองอะไรอยู่นะคะ มาดูด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะให้เรานึกภาพว่าเรากำลังนั่งอยู่กับครูอ้อย ตอนนี้สวัสดีกรีนลีลา ครูมองเห็นอ่าวพังงาและกระบี่เลยนะคะ กรีน น่าจะแวะมาเยี่ยมครูบ้าง สวัสดีปอย อยู่ไทยหรืออยู่พม่าคะตอนนี้ สวัสดีแอนวรยา สวัสดีคำลนเบลค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้สวัสดีหวา ขายสบู่เป็นไงคะ นัชชา สวัสดีทรายที่แพร่อากาศเป็นไงบ้างคะ สวัสดีอรุณีฮวง ตอนนี้ที่งานที่ทำงานเป็นไงคะ สวัสดีหนุ่ยวีว่ามาร์กาเร็ตค่ะ แพตตี้เมคอัพ วีเจแพตตี้สบายดีนะคะ พลอยชม จารุวรรณจำปาทองที่สระบุรีเป็นไง ลพบุรีเป็นไงบ้างคะ สวัสดีค่ะ พิชยพักษ์ สวัสดีสนธยานะคะ ตอนนี้เราอยู่ด้วยกันกับครูอ้อยที่ภูเก็ตนะคะ หนุ่ยเฮาเป็นยังไงบ้าง แล้วลูกเป็นยังไง สวัสดีเกตนะคะ หลักสูตรสอนแต่งตัวของเกตเป็นยังไงบ้างคะ สวัสดีเกตแมรี่แคลร์นะคะ แล้วก็แมนดาล่า เสื้อผ้าขายดีไหมคะ สวัสดีพวกเราทุกคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ด้วยกันที่นี่ ให้เราเห็นภาพชัดเลยว่า เรากำลังอยู่กับครูอ้อยที่นี่ตอนนี้ สวัสดีค่ะ อิสเรศนะคะ สบายดีนะคะ ทำรงสบายดีนะคะ ก้อยดา สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาถึงแล้ว สวัสดีพี่อิด โค้ชอิดก็มาด้วย ดีใจจังเลย ดีใจที่โค้ชอิดมานะคะ สวัสดีพี่ไอซ์ October Flower เบี้ยวอยู่นิดนึงค่ะพี่ปี สวัสดีพวกเราทุกคนค่ะ ตอนนี้เรามามองผ่านโลก มองโลกนะคะ ผ่านสายตาของครูอ้อย สวัสดีเล็กจิตตสปานะคะ ครูใช้เบาะของเล็กนั่งสมาธิตลอดเลยนะคะ สวัสดีเปิ้ลติต้าค่ะ ดีใจที่พวกเราได้มาเจอกันที่นี่นะคะ สมมุติว่าเรากำลังนั่งอยู่ข้างครูอ้อย มองวิวนี้ไปพร้อมๆกับครูอ้อยนะคะ และนี่ค่ะ ดีใจที่ได้พบกับพวกเรา เช้าวันนี้ค่ะ ครูจะมาพูดกับพวกเราในเรื่องดีๆ ก็คือว่าพวกเราหลายคนนะคะจะชอบมาถามครูว่าวิธีการแก้กรรมจะต้องทำอย่างไร ทีนี้วิธีการแก้กรรมก็คือเวลาพวกเราอะค่ะมักจะรู้สึกว่าในบางครั้งอะสิ่งต่างๆเนี่ยไม่เป็นอย่างใจ เหมือนกับเป็นช่วงจิตตกแล้วก็ดวงตกใช่ไหมคะ ไหนบอกสิคะ ใครเคยมีช่วงแบบนั้นพิมพ์มาบอกหน่อยค่ะ เคยมีช่วงที่จิตตกแล้วก็ดวงตกกันใช่ไหมคะ แล้วตอนนั้นเราเป็นยังไงคะ สิ่งต่างๆก็เข้ามาพร้อมๆกันเลย วิธีการก็คือว่าถ้าตอนนี้ใครรู้สึกว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ดีกำลังเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะ เราจะต้องแก้กรรมค่ะ วิธีการแก้กรรมก็คือการแก้กรรมปัจจุบันในศาสนาพุทธนะคะ เราอะค่ะรู้ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วอะแน่นอนว่าเป็นผลมาจากในอดีต แต่ทันทีที่มันเกิดขึ้นปุ๊บอะค่ะ สิ่งที่เราทำในปัจจุบัน สิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราพูด สิ่งที่เรารู้สึก และพฤติกรรมที่เราลงมือทำ กรรมปัจจุบันอันนั้นนะคะจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราจากนาทีนี้ นาทีถัดๆไปวันพรุ่งนี้ เดือนหน้าปีหน้าได้ เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่ครูอยากจะบอกพวกเราก็คือ ถ้าเราเห็นและพิจารณาอย่างนี้แล้วอะเราจะรู้เลยว่า อย่างเดียวเลยที่เราจะต้องทำก็คือทำของเราในขณะเนี้ยให้ดี เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่เราจะต้องหลีกเลี่ยงคือหลีกหลีกเลี่ยงไม่เสพ ไม่ฟัง ไม่ดู ไม่คิด เรื่องในด้านที่ลบ เวลาที่เราเห็นใครเขาว่าคนอื่นกันนะคะ ให้เรากดผ่านเลย อย่าไปดู เวลาที่เรา เข้าไปเสพการว่าคนอื่น นินทาว่าร้ายคนอื่น พูดต่างๆนานานะคะ เป็นนักเลงคีย์บอร์ดหรืออะไรก็ตามในทางเชิงลบเนี่ย จะดึงดูดเรื่องราวที่แย่ๆเข้ามาในชีวิตของเรา แล้วคนที่ดีๆอะค่ะ เขาก็จะมองเห็นด้วยว่า โอ้ เราอะมีปัญหาในชีวิตที่แก้ไม่ได้ ก็เลยคอยนั่งเก่งอยู่หลังคีย์บอร์ด คอยว่าคนอื่นแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ หน้าที่ของเราอะค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราจะพิมพ์ลงไปในคีย์บอร์ดของเรานะคะ ให้เราอะปล่อยแต่พลังงานดีๆ ปล่อยแต่คำพูดดีๆ ปล่อยแต่การยกย่องชื่นชมคนที่ทำความดี แล้วจะทำให้ดึงดูดสิ่งที่ดีงามเข้ามาในชีวิตเรา เบื้องต้นข้อที่หนึ่งนี้ทำได้ง่ายไหมคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจากวันนี้ไปอะค่ะ เวลาที่เราอะ เห็นคนอื่นเขาทำสิ่งดีๆอะ ข้อที่เราจะต้องมีคือมีมุทิตาจิต สำหรับชาวเข็มทิศอะจะง่ายมาก เพราะเขาจะเรียกว่าสปิน เวลาที่เขาเห็นเพื่อนประสบความสำเร็จปุ๊บ เด็กเข็มทิศก็จะวิ่งไปแล้วบอกว่า สปิน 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 ในทางพุทธศาสนาเรียกว่ามีมุทิตาจิต คือยินดีและดีใจกับผู้อื่น ในทางจิตใต้สำนึกอะค่ะ เรียกว่าเราอะกำลังชื่นชมยินดีในสิ่งที่คนอื่นทำได้ แล้วเราอะเข้าไปรู้สึกความรู้สึกของเขาขณะที่เขาทำได้ ทำให้เราอะสามารถที่จะเคลื่อนใจของเราเองอะเข้าไปใน frequency คลื่นความถี่แบบนั้น เปิดโอกาสให้เราอะสามารถทำได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่เคยเห็นคนที่เขาชอบอิจฉาคนรวย อิจฉาคนสำเร็จ อิจฉาคนมีชื่อเสียง อิจฉาคนที่เป็นที่รัก อิจฉาคนที่มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ เห็นคนเหล่านั้นเนี่ยเราจะต้องรู้เลยว่าถ้าเขาทำแบบนั้นอ่ะเขากำลังดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้ามาหาตัวเอง เหมือนตอนนี้พอทันทีที่พวกเรากดเลิฟหัวใจหัวใจหัวใจส่งมาค่ะ เราก็จะรู้สึกเลยว่ามีหัวใจแล้วก็ความรักอ่ะจากครูอ้อยแล้วก็พี่โค้ชอ่ะกำลังส่งไปให้เราเช่นเดียวกัน พี่อิฐเนี่ยกดมารัวมากครูขอให้พี่อิฐเป็นที่รักมากๆนะคะ แล้วก็พี่โอ เจ คิว ปูมานึ่งก็อยู่ที่นี่ วันนี้ใครหิวอย่าลืมสั่ง เจ คิว ปูมานึ่งนะคะ จุ๋มภูเก็ตครูคิดถึงมากค่ะ ดังนั้นแปลว่าให้เราอ่ะมีมุทิตาจิต คือพอเห็นใครเขาได้ดีทำสิ่งที่ดีปุ๊บ สปิน เฮ้ยมันดีมากเลย เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คน เขาทำชีวิตของเขาให้ดีขึ้น เขากตัญญูกับพ่อแม่ เขาทำสิ่งที่ดีและยอดเยี่ยมในชีวิตของเขา พอเรารู้สึกแบบนี้ค่ะ ชีวิตของเราก็จะเคลื่อนจิตของเราก็จะยกขึ้นมาทันที แล้วเวลาที่สมมติว่าเกิดอะไรขึ้นปุ๊บอะค่ะ แล้วเรายกใจของเราไปเห็นภาพที่ดีเลยอะใจของเราในตอนนั้นอะก็จะมีความสุขเลยทันที เราเห็นภาพว่าสิ่งนี้เหมือนที่ครูอ้อยบอกอะค่ะ ยิ้มขอบคุณก่อน สิ่งต่างๆอะเข้ามาเรายิ้มด้วยความรู้สึกว่าเราอะกำลังควบคุมสถานการณ์นี้ได้ ควบคุมสถานการณ์ได้คือในใจของตัวเอง ก็เปลี่ยนกรรมปัจจุบันของเราให้คิดดีแล้วใช่ไหมคะ เราขอบคุณด้วยการหาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยจะต้องส่งชีวิตเราไปในจุดที่ดีสุดเสมอ แล้วเรดาร์บนหัวเราอะค่ะ ก็จะมองหาสิ่งที่มันจะดีและเรารู้สึกขอบคุณได้ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้โจทย์สำหรับพวกเราก็คือให้เคลื่อนชีวิตนะคะ ไปในทิศทางที่รู้สึกขอบคุณกับสิ่งต่างๆตลอดเวลา เวลาที่ใครอะมาพูดหรือทำอะไรก็ตาม เขาพูดดีเราก็รู้สึกปีติยินดีกับเขา ถ้าเกิดเขาพูดไม่ดีอ่ะ เราก็ขอบคุณเขาด้วยความคิดเลยว่า นี่ไงเขากำลังแสดงตัวอย่างให้เราไม่เป็นคนแบบนั้น พอทันทีที่เราเจอคนที่ทำไม่ดีใช่ไหมคะ ให้เราคิดขอบคุณเขาว่า ขอบคุณจังเลยที่เขาแสดงทิศทางตัวอย่าง ให้เราไม่เป็นคนแบบนั้น พอเราคิดด้านที่ดีค่ะ พลังงานที่เราปล่อยออกไปในโลกอ่ะ ก็จะเป็นพลังงานที่ดี สดชื่น สว่างไสว ทำให้สิ่งที่เป็นพลังงานดึงกลับมาหาเรา ก็จะเป็นด้านที่ดีด้วย พวกเราหลายคนอาจจะคิดว่า โอ๊ย ก็ เอ่อ ทำไมชีวิตอะยังไม่ดีสักที ก็ขณะที่พูดว่าทำไมชีวิตยังไม่ดีสักทีอะค่ะ ก็กำลังหงุดหงิดและไม่ชอบใจอยู่ ก็เลยได้ผลลัพธ์ที่ไม่ดี ก็จะต้องเริ่มพูดชอบชีวิตตอนนี้ในขณะนี้ สมมุติว่าถ้าเราอ่ะมีงานที่เราไม่ชอบเลย แล้วเรารู้สึกทุกข์ทรมานกับมันมากใช่ไหมคะ ให้เราทำงานนั้นอ่ะด้วยความปิติยินดี ด้วยความสุข แล้วก็ทำให้เยอะ ให้เป็นเลิศกว่าสิ่งที่เราได้รับผลตอบแทนจากงานนั้นอีก พอเราทำเยอะ ทำเป็นเลิศ ทำอย่างเต็มที่อะค่ะ ใจของเราจะเคลื่อนสู่ระดับที่สูงขึ้น ทำให้งานที่ดีที่คู่ควรกับระดับจิตใจของเราจะเคลื่อนเข้ามาแบบนี้เลยค่ะ หรือถ้าเรามีแฟนที่เขาไม่ค่อยดีกับเราอะค่ะ ก็ให้เรายกย่องชื่นชมเขา มองเห็นด้านดีๆในตัวของเขา พอเราหมั่นเห็นแบบนี้ แล้วก็ทำสิ่งที่ดีตอบแทนเขาซ้ำๆมากๆอะค่ะ ใจของเราก็จะเคลื่อนขึ้น ทางที่หนึ่งคือเขาอะอาจจะเปลี่ยนเป็นดีขึ้น หรือสอง ถ้าหากเขาไม่สามารถเปลี่ยนเป็นดีขึ้นได้อะ เขาก็จะหลุดออกไปจากชีวิตเรา เราก็จะได้พบสิ่งที่ดีๆใหม่ๆแทน เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าโจทย์สิ่งที่เราได้รับในตอนเนี้ยจะเป็นอะไรก็ตาม ทางเลือกเดียวของเราอะค่ะ คือการเลือกตอบสนองแบบที่ดีที่สุด ครูย้ำเรื่องนี้กับพวกเราทุกวันในเวลาที่เราทำไลฟ์ด้วยกันนะคะ พวกเราฟังไปด้วยพิมพ์สรุปไปด้วยนะคะ จะได้จำได้เองด้วย แล้วก็เป็นประโยชน์ให้เพื่อนที่เข้ามาด้วย ครูบอกพวกเราเสมอว่า ไม่ว่าสถานการณ์ที่เราเจอจะเป็นอย่างไรก็ตาม สิ่งเดียวที่เราจะต้องทำน่ะ คือตอบสนองในด้านที่ดีที่สุด ในด้านที่ positive ที่สุด แล้วเราอะค่ะจะชอบตัวเอง แล้วการที่เราชอบตัวเอง มีความศรัทธาในตัวเอง ทำให้เราได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีงาม ครูเข้าใจพวกเรานะคะ ว่าหลายครั้งอะมันยากมากเลย เวลาที่เราเจอบททดสอบ เจองาน เจอเพื่อนร่วมงาน เจอสิ่งต่างๆที่ทำให้เรารู้สึกยากอะ เราหลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันยากมากเลยอะที่จะตอบสนองในด้านที่ดี ยากแต่ก็ต้องทำค่ะ เพราะว่าทำแล้วมันจะดีกับชีวิตเรา เลือกทำในสิ่งที่ดีงามเป็นประโยชน์ ไม่ใช่เลือกสิ่งที่ง่าย เพราะว่าสิ่งที่ง่ายอ่ะอาจจะไม่ได้ให้ผลดีกับชีวิตของเรา แม้กระทั่งเวลาที่คนนะคะ นินทาว่าร้ายเราเมื่อวานนี้ครูก็บอกเราแล้วนะคะว่าไม่มีใครเตะหมาที่ตายแล้ว แสดงว่าเขาอ่ะจะต้องรักเรา เห็นเรามีคุณค่า เห็นเรามีฝีมือ เห็นเรามีความสำคัญ เขาถึงทำแบบนั้นกับเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้พวกเราทุกคนนะคะ รู้สึกภูมิใจในตัวเอง และในทางที่ขอบคุณก็คือบอกเขาว่าขอบคุณนะที่ให้เกียรติ ขอบคุณนะที่ยกย่อง ขอบคุณนะที่รู้สึกว่าเราสำคัญ เพราะว่าเอาง่ายๆค่ะ ถ้าเขาไม่เห็นว่าเราสำคัญนะคะ เขาไม่ส่อง Facebook เราหรอกค่ะ เขาไม่คอยดูเรื่องราวชีวิตของเราหรอกค่ะ นอกจากว่าเขาส่อง Facebook เรา เขามาดูเรื่องราวชีวิตของพวกเราอะค่ะ เพราะเขาเห็นว่าเราสำคัญ คราวนี้เมื่อเช้านี้ค่ะ มีคนฝากคำถามมาหาครูอ้อย ว่า เอ่อ มีสามีนะคะที่ไม่ดูแลตัวเองเลย ใช้ชีวิตคู่กันมาอยู่หลายปีมาก แล้วก็ทุกข์ทรมานมาก เอ่อ ไม่ให้เงิน ไม่ให้ทรัพย์สมบัติ ไม่ดูแลอะไรเลยเนี่ย แล้วก็มีผู้หญิงอื่น เขาถามครูว่าตอนนี้ลูกก็โตแล้วอ่ะ เขาว่ามีสิทธิ์ที่จะไปใช้ชีวิตของเขาเองหรือเปล่า คำตอบของครูอ้อยนะคะว่าเราทุกคนนะคะมีชีวิตที่ไม่ได้ติดหนี้ใคร ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เรามีหน้าที่ดูแลครอบครัวให้ดีที่สุด ทั้งพ่อแม่สามีภรรยาลูกพี่น้อง แต่ไม่มีใครที่จะมีสิทธิ์มาทำให้เราทุกข์ทรมานได้ ถ้าเกิดอยู่กันไปแล้วอะค่ะ แล้วเราปล่อยให้เขาอะทำร้ายเราทุกวัน ก็เหมือนเรากำลังปล่อยให้เขาทำบาปนะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องช่วยเขาด้วยการไม่อนุญาตให้เขาทำบาปกับเรา ไม่ต้องให้เขามาผิดศีลข้อสามกับเรา เราก็ปล่อยให้เขาได้ไปมีชีวิตแบบที่เขาต้องการก็ได้ โดยที่เราไม่ต้องรู้สึกผิดค่ะ แล้วถ้าสุดท้ายอ่ะเขาไม่แบ่งเงินอะไรให้เราเลย แล้วเราต้องใช้ชีวิตอย่างคนที่ถามอะค่ะ ใช้ชีวิตคู่มาถึงสามสิบปี แล้วก็บอกว่าทรัพย์สมบัติทั้งหมดเนี่ยสามีเอาไปเป็นชื่อของตัวเองหมดนะคะ ครูก็อยากจะบอกว่าอะไรที่มันแล้วไปแล้วอ่ะก็ต้องลองทำเต็มที่ว่าจะได้อะไรบ้างหรือเปล่า แต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็สร้างใหม่ได้ค่ะ อย่าไปเสียดายในสิ่งที่เราไม่มีวันจะได้ เหมือนลิงกำถั่วนะคะ ที่ครูเคยเล่า ลิงอะค่ะ ล้วงมือลงไปหยิบถั่วนะคะ ในขวดนะคะ แล้วพอกำถั่วเอาไว้อะก็ดึงมือไม่ออก ก็ต้องทุกข์ทรมานจนกระทั่งคนอะมาจับตัวไป เพราะฉะนั้นนะคะ ในโลกเนี้ยปัญหาทุกอย่างอะแก้ได้เสมอ เพียงแค่เราอะปล่อยถั่ว พอเราปล่อยถั่ว เราก็ปล่อยมือออกจากปัญหาได้ ถั่วที่เรายึดอยู่อะ คือความอยากของเราเองค่ะ อยากให้มันเป็นอย่างนั้น อยากให้มันเป็นอย่างใจเรา บางครั้งอะเราต้องอนุญาตให้ตัวเองอะปล่อยความอยากหนึ่งอย่าง แล้วถึงจะทำให้เราได้รับชีวิตแบบที่เราต้องการ แน่นอนค่ะว่าในหลายๆครั้งอะเราก็อยากที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอย่างใจเรา แต่ถ้ามันไม่ได้เป็นอย่างใจเราทุกอย่าง อย่างน้อยเรารักษาใจเราให้ดีที่สุด ก็ย่อมจะดีที่สุดใช่ไหมคะ พูดมาถึงตรงนี้ เดี๋ยวครูอ้อยให้เราดูวิวสักนิดนึง ว่าตอนนี้เรากำลังนั่งอยู่กับครูอ้อยที่ไหน นี่เลยค่ะ นี่เลย สวัสดีกวางค่ะ คาริสต้าขายดีไหมคะ เก็บเงินเยอะๆนะคะ กวาง พี่ทรายก็มา พี่ทรายวันนี้ครูอ้อยกลับกรุงเทพแล้ว คุณยายแมวมีอะไรให้ค่อยกินหรือเปล่าคะ นี่โอนิสาจอยก็มานะคะ ลูกศิษย์มากันพร้อมหน้ามากเลย เล็กจิตตสปา เปิ้ลรัตติการ จุ๋มภูเก็ต แนนพรหมจิต พี่โอเจคิวปูมานึ่ง ตอนนี้พวกเราทุกคนครูปูหัดใหญ่นะคะ โรงเรียนสอนวิทยาศาสตร์ไอน์สไตน์ องุ่นวดีรินนะคะ สบายดีนะคะทุกคน ตอนนี้พวกเรากำลังนั่งอยู่กับครูอ้อยที่นี่ และครูอ้อยก็รู้สึกเหมือนกับว่า เราทุกคนอยู่ด้วยกัน เราทุกคนกำลังอยู่ด้วยกันอย่างสวยงามที่สุดนะคะ ขอให้พวกเราทุกคน แผ่ใจออกไปกว้างๆ ให้เราทุกคน แผ่ใจออกไปกว้างๆ เหมือนเราค่ะ กำลังนั่งอยู่กับครูอ้อยที่นี่ ให้ใจของเราอ่ะ กว้างขวางออกไปที่สุด ให้ใจของเรานะคะ กว้างขวางออกไป กว้างขวางออกไป ให้ใจของเรา กว้างขวางออกไปอย่างที่สุด ใจของเรา เปิดใจของเรานะคะ ให้กว้างขวางออกไปที่สุด ใช่ค่ะ ให้ใจของเราทุกคน เปิดกว้างออกไปในโลก ให้เรารู้สึกว่า ตอนนี้ เรากำลังนั่งอยู่กับครูอ้อย รู้สึกว่า ชีวิตของเรา โชคดีมาก เราเป็นที่รัก ครูอ้อยส่งพลังความรักถึงพวกเราทุกวัน ให้ใจของเราแผ่ออกไปอย่างกว้างขวาง เหมือนเรากำลังนั่งอยู่ข้างๆครูอ้อยตอนนี้ มองภาพภาพนี้ ที่เหมือนโลกทั้งโลก หยุดนิ่งเป็นปาฏิหาริย์ เพื่อแสดงปาฏิหาริย์ ให้เราทุกคนรู้ว่า เราเป็นที่รักมากเหลือเกิน เด็กน้อยในตัวของเราคนนั้นน่ะ เขาได้ตั้งใจทำดีที่สุดแล้ว เขาพยายามทำทุกอย่างอย่างดีที่สุด แล้วเขาก็คู่ควรที่จะได้รับชีวิตที่ดีงาม ให้ใจของเราอบอุ่นงดงาม ครูก็รักเจ๊จงนะคะ หมูทอดเจ๊จงที่มาส่งความรักให้ครูตอนนี้ ให้หัวใจของเราทุกคน รู้สึกว่าเรากำลังยืนอยู่ที่ทะเลกับครูอ้อยตอนนี้ มือของครูอ้อยจับมือของเราไว้แน่น แล้วบอกเราว่า ทุกอย่างที่เราคิดดีๆ พูดเรื่องดีๆ ทำสิ่งดีๆ โลกเนี้ยมองเห็น โลกเนี้ยกำลังจัดเรียงทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุดเพื่อเรา ให้เรามีศรัทธา มีเมตตากับทุกคน มีศรัทธา มีเมตตา และกล้าหาญ ให้พลังความรักของครู ส่งไปถึงพวกเราทุกคน ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ให้เรารู้สึกอบอุ่น ให้เรารู้สึกสบายใจ เสียงนกร้องเบาๆ เหมือนนกก็มาช่วยครูอ้อย ที่จะมาบอกยืนยันกับพวกเราว่า เราเป็นคนที่พิเศษนะ เราทำอะไรมาแล้วดีๆเยอะมาก สวรรค์มีตา โลกนี้มองเห็น ทุกอย่างจะดีที่สุด อึดใจไว้อีกสักนิดนึง เดี๋ยวมันจะผ่านไป ทุกครั้งที่ท้องฟ้ามืดในตอนกลางคืน ครู่เดียวก็เช้าแล้ว ทุกๆอย่างจะผ่านไป แล้วก็ไปสู่จุดที่ดีที่สุดเสมอ ทุกครั้งที่เราหันด้านที่ดีของเราเข้ารับมือ ครูส่งพลังความรัก ไปเชียร์พวกเราทุกคน เด็กน้อยในตัวของเราอะยอดเยี่ยมมาก ยกแขนขึ้นมากอดตัวเองพร้อมกันนะคะ ยกแขนเราขึ้นมา โอบกอดตัวเองพร้อมกัน โอบกอดตัวเองพร้อมกับครูในตอนนี้เลย ให้เรารู้สึกอบอุ่น ให้เรารู้สึกสบายใจ ให้เรารู้สึกอบอุ่น ให้เรารู้สึกสบายใจ ให้เรารู้เลยว่า เราเป็นที่รักมาก ใครบางคนรักเรามาก เราทำสิ่งดีๆมาแล้วเยอะมาก ครูอ้อยมีศรัทธาในพวกเราเสมอ แม้ในเวลาที่ครูพักผ่อน ครูก็จัดเวลามาพูดบอกเราทุกวัน เพราะเราเป็นคนที่ยอดเยี่ยม เราตั้งใจทำสิ่งต่างๆอย่างดีที่สุด อะไรที่เราไม่ชอบ เดี๋ยวมันจะผ่านไปอย่างง่ายดาย ให้เราเห็นภาพดีๆเอาไว้แนบใจ ให้มือของครูอ้อยจับที่ไหล่ของพวกเราทุกคน มือของครูที่อุ่นมาก จับอยู่ที่ไหล่ของพวกเราทุกคนในตอนนี้ ให้เราทุกคนรู้สึกสงบสุข รู้สึกสบายใจ ให้ทุกอย่างที่เราตั้งใจทำสำเร็จอย่างง่ายดาย ให้เราทำมันด้วยเจตนาที่ดี ว่าเรากำลังส่งสิ่งดีๆให้กับผู้คน เราแค่ต้องการให้ครอบครัวเราปลอดภัย ให้ครอบครัวของเรามีความสุข ให้คนที่เรารักได้รับสิ่งที่ดีๆ และเรารู้ดีว่าเราจะไม่ทำร้ายผู้อื่น เราจะทำดีกับเขา เพราะการดูแลผู้อื่น คือการดูแลชีวิตของเราเอง วันนี้นะคะ สิ่งที่เราจะนำกลับไปคือ ยิ่งเราทำดีกับโลก ปล่อยพลังงานที่ดีกับโลก คือการดูแลชีวิตของเราเอง การดูแลชีวิตผู้อื่น คือการดูแลชีวิตของเราเอง ครูส่งพลังเชียร์พวกเราทุกคนค่ะ ไปมีชีวิตให้ดีที่สุด มีชีวิตให้ทรงพลัง ทำทุกอย่างให้ยอดเยี่ยม แก้กรรมด้วยการทำปัจจุบันขณะให้ดีที่สุด รู้สึกดีๆ คิดดีๆ แผ่ความรู้สึกที่ดีงามออกไปให้มหาศาล เหมือนท้องทะเลที่เมื่อกี้ครูอ้อยให้เราดูภาพนั้นนะคะ แผ่ความรู้สึกที่ดีงามออกไปให้กว้างที่สุด แผ่ความรู้สึกที่ดีงามออกไปให้กว้างที่สุดนะคะ แผ่ความรู้สึกที่ดีงามออกไป ให้กว้างที่สุด กว้างที่สุด กว้างที่สุด กว้างเหมือนท้องทะเลแบบนี้เลยค่ะ ให้ความรู้สึกที่ดีงามของเรา แผ่ออกไปอย่างกว้างขวาง แผ่ความรู้สึกที่ดีงาม ออกไปอย่างกว้างขวาง รู้สึกถึงมือของครูอ้อย ที่สัมผัสอยู่ที่ไหล่ของเรา ปลอบโยนเรา บอกเราว่า ให้ทุกบาดแผล ที่ใครเคยทำไม่ดีกับเราจางหายไป ให้คำบอกรัก ที่มีคนบอกรักเราก้องอยู่ในหัวของเรา ให้อาหารโปรดยามดึก ที่พ่อกับแม่เคยหิ้วมาฝากเราที่บ้าน เป็นคำบอกรักที่ดังที่สุด ว่าเขารักเรามาก ให้ก๋วยเตี๋ยวตอนดึก ผัดไทยตอนดึก ขนมของโปรดของเรา ที่พ่อกับแม่หิ้วมาฝากเราตอนดึก เป็นคำบอกรักที่ชัดเจนที่สุดว่า คนคนนี้เป็นที่รักมากเหลือเกิน จำให้ได้เลยว่า เราได้รับความรักมากมายขนาดไหน แม้ในวันที่พ่อกับแม่เรายากลำบากที่สุด แต่เขาก็ยังพยายามที่จะให้เราปลอดภัย จงใช้ชีวิตอย่างคนที่เป็นที่รักนะคะ ใช้ชีวิตเหมือนคนที่เป็นที่รัก ใช้ชีวิตให้สมศักดิ์ศรีคนที่เป็นที่รัก ชีวิตเรายังทำอะไรได้มากมายเหลือเกิน แม้โลกในบางครั้ง อาจจะมีคนที่ใจร้าย วางเขาลง แผ่ความปรารถนาดีส่งไปให้เขา แล้วชีวิตของเราจะลอยเคลื่อนสูงขึ้น เคลื่อนสูงขึ้น เคลื่อนสูงขึ้น ขอให้พวกเราทุกคนมีความสุข ขอให้พวกเราทุกคนมีความสุขอย่างยอดเยี่ยมที่สุด มีความสุขอย่างยอดเยี่ยมที่สุด สำหรับในวันนี้นะคะ ครูอ้อย จะบายบายลาพวกเราไปก่อน เดี๋ยวคืนนี้ครูอ้อยจะกลับกรุงเทพแล้ว ที่กรุงเทพอ่ะครูอ้อยไม่มีพี่โค้ชที่มาช่วย จัดทำให้ครูอ้อยทำไลฟ์ได้แบบนี้ เราอาจจะไม่ได้เจอกันหลายวัน แต่ครูอ้อยจะพยายามกลับมาเจอกับพวกเราในไลฟ์ให้มากที่สุด พี่โค้ชกำลังนั่งกอดตัวเองอยู่นะคะ พี่โค้ชกำลังนั่งร้องไห้กอดตัวเองไปด้วยค่ะ น้ำตาไหลพร้อมกับพวกเรา เอาละค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน รักพวกเรานะคะ ส่งความรักถึงเพื่อนๆที่กำลังดูอยู่พร้อมเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ครูรักพวกเรานะคะ ให้ความรักของครูส่งไปถึงพวกเรา มาเห็นภาพสิ่งดีๆด้วยกันเลยค่ะว่า วันนี้จะมีอะไรที่ดีงามและยอดเยี่ยมปรากฏขึ้นในชีวิตของเรา บางสิ่งที่ยอดเยี่ยมจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆในชีวิตของเราในวันนี้ คลื่นพลังงานที่ดีของเราจะแผ่ออกไปทั้งโลก บางสิ่งบางอย่างที่ยอดเยี่ยมกำลังไหลเข้ามา เราปล่อยพลังงานที่ดีออกไป ให้ทุกคนรับรู้ถึงพลังงานที่ดีงามที่ครูอ้อยส่งให้ถึงพวกเราทุกคนในวันนี้ ให้เราโชคดี มีความสุข คิดสิ่งดีงามสมความปรารถนาทุกประการนะคะทุกคน เดี๋ยวครูจะนับหนึ่งถึงสามแล้วเราจะเปล่งเสียงที่ดังที่สุดแล้วออกไปใช้ชีวิตในระดับปาฏิหาริย์ทุกคนทุกวันตลอดไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม